แนวหน้า Sky 8 Arrow นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินทหาร เทคโนโลยีการบินและข่าวสารด้านกลาโหมจากทั่วโลกอย่างละเอียดและน่าติดตาม F-22 Raptor ปี 2025 คือสุดยอดของความเหนือชั้นทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงกลางปี 2000 จนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 5 ที่ยังคงทันสมัยและทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน การอัปเกรดต่างๆ ทั้งในด้านซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และระบบอาวุธได้ยกระดับศักยภาพให้ F-22 รับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่ หนึ่งในการปรับปรุงที่สำคัญของรุ่นปี 2025 คือระบบเรดาร์และการหลอมรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ โดยเรดาร์แอน APG 77 ได้รับการพัฒนาให้ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยช่วยให้ Raptor ทำงานในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามรุนแรงได้โดยไม่ถูกตรวจพบ ห้องนักบินของ F-22 รุ่นใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แผงควบคุมที่เรียบง่าย และระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบินที่ทำให้การรับรู้สถานการณ์เป็นธรรมชาติและทันสมัยมากขึ้น ระบบ AI ภายในยังช่วยนักบินในการวิเคราะห์สถานการณ์ คัดลำดับภัยคุกคามและตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น ในด้านอาวุธ F-22 ปี 2025 รองรับขีปนาวุธ AIM 260 JATM รุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลกว่าและความแม่นยำสูงกว่า AIM 120 AMRAAM รุ่นก่อนสำหรับการรบระยะไกลก็ยังคงใช้ AIM 9X Sidewinder ที่สามารถเล็งเป้าหมายจากมุมกว้าง และควบคุมได้จากระบบแสดงผลในหมวกนักบิน อาวุธทั้งหมดถูกเก็บไว้ในช่องภายในเพื่อรักษาความล่องหนของตัวเครื่อง เรื่องความอยู่รอดก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ด้วยวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดีขึ้นและระบบลดการปล่อยความร้อน ช่วยให้เครื่องบินรอดพ้นจากการตรวจจับของระบบติดตามอินฟราเรดและขีปนาวุธของศัตรูได้ดียิ่งขึ้น ร่วมกับความคล่องตัวและระบบต้านภัยคุกคามทำให้ F-22 แทบจะเป็นเป้าหมายที่จับต้องไม่ได้ เครื่องยนต์ F119 PW100 ได้รับการปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือสูงขึ้น โดยยังคงสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner และมีระบบควบคุมทิศทางการพ่นแรงขับที่ทำให้ Raptor สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพการบิน ความสามารถเหล่านี้ทำให้ F-22 ได้เปรียบในทุกสถานการณ์การรบทางอากาศ ความสามารถในการสื่อสารของ Raptor ก็ได้รับการยกระดับโดยระบบใหม่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบิน F-35 โดรนเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและหน่วยภาคพื้นดินหรือเรือรบในสนามรบเดียวกันได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ช่วยเพิ่มความตระหนักในสถานการณ์และการประสานงานระหว่างกองกำลังต่างๆ อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญคือการใช้งานร่วมกับโดรนแบบอัตโนมัติที่เป็นเหมือนผู้ช่วยในสนามรบ โดรนเหล่านี้สามารถออกลาดตระเวน รบกวนระบบศัตรูหรือแม้กระทั่งโจมตีเป้าหมายตามคำสั่งจากนักบินหรือ AI ซึ่งช่วยให้ภารกิจของ F-22 มีความยืดหยุ่นและปลอดภัยมากขึ้น การบำรุงรักษาเครื่องบินก็ได้รับการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์เชิงคาดการณ์จาก AI ที่สามารถตรวจจับปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ทำให้สามารถซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ลดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและทำให้เครื่องบินพร้อมรบอยู่เสมอ F22 Raptor ปี 2025 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่หลากหลายเช่นคุ้มกันเครื่องบินที่มีมูลค่าสูง กดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู และโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำเป็นเครื่องมือสำคัญในการครอบงำพื้นที่ทางอากาศ แม้ว่าจะมีโครงการพัฒนาเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 6 อย่าง NGAD แต่ F-22 ยังคงมีบทบาทหลักในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ด้วยการอัปเกรดและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางของสงครามทางอากาศในอนาคต หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข้อมูลเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม Sky 8 Arrow เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีที่เราจะนำ